จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ สิบสอง เมษายนก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าทั้งสองรอบทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่าย แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของนิเคอิที่เราให้ไป วันที่ สิบเอ็ด เมษายนเนาะว่าผลทั้งสองรอบออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะรอบเช้าก็ให้ไป ฟันศูนย์วิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์ผลที่ออกมาบนออกสามสี่หก ล่างออกสามสี่จ้ะสำหรับรอบเช้าเฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เบิ่งผลรอบเช้าไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลรอบบ่ายว่าผลออกตัวใด จ้ะสำหรับรอบบ่ายเฮาก็ให้ไปฟันเจ็ดวิ่งรูดแปดกับเจ็ดผลที่ออกมาบนออกหนึ่งหาสองล่างออกสองแปดจ้ะเฮากับเขาล่างนอกจากนั้นเป็นตัววิ่งรูดแปดก็ออกสองแปดเป็นจังไดแน่นอนจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะแล้วไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำนอกจากกับเขาล่างกันไป กะเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยนะจ๊ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ สิบสอง เมษายนเนาะจ๊ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า
จ้าเราก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ สิบสอง เมษายนเนาะจ้ะเราก็มีแนวทางให้ทั้งสองรอบคือเก่าเทิงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายไปเบิ่งแนวทางรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะรอบเช้าเราก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นหกกับเด่นเจ็ดไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันหก วิ่งรูดก็ให้เจ็ดกับหก ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามจ้ะ ไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามจ้ะ ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางรอบเช้าไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแหน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นศูนย์กับเด่นหนึ่งไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันศูนย์วิ่งรูดก็ให้หนึ่งกับศูนย์ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสามจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดแน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่สิบสองเมษายนกันไปแล้วเนาะจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องช่อง ชาแนล ก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องช่อง ชาแนล ก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า